หนม
ไม่ใช่หิวเหรอ
หนู
หิวอะไร
หนม
หนมไหน
นี่
หิวมากไง
เยอะมาก
อ่ะ
ดู
ซื้อเอาถ้าเกิดจะซื้อก็ซื้อเอา
อาย
กดตรงไหน
ตรงนี้
อ่ะเลื่อนไปจะซื้ออะไรบ้าง
อาหนมดี
ซื้ออะไรก็กดเอา
นี่หนมยิ้ม
อมยิ้มไม่ได้ฟันผุ
บางบุตร
เอาเร็วๆเอาอะไรเลื่อนดูสิเอาอะไร
หนมบัง
สั่งเลยสั่งเลยเขาจะได้มาส่ง
กิน
อืมเอาไหน
กินกินดอ
เอาไหนลูก เลือกเลยค่ะ
นมบัง เละ
เอาไหนก็จิ้มซื้อเลย
นมบัง
อ่ะกดตรงไหนต่อ
เด็กเด็ก เอาเด็ก
โอเค
เด็กเอาเอาเด็ก
เพจเอาไหนอีก
โอ้นี่หนมบังอีก
รีบรีบเลือกรีบรีบเลือก
นา ตอนแต่ ไม่ยิ้ม บังลูก เต่า
เอาเหรอ
เต่าเอาเอาเอา
ซื้อยังไงกดเอาซื้อยังไง
เต่า
กดตรงไหนอีก กดตรงไหนอีก
เต่าเต่า
นานนานหายไปเลย กดตรงไหนต่อซื้ออ่ะ
ตัวนี
นี่กดออ้กก่อน
ปั๊บ
อ่ะกดตรงไหน กดใส่ตะกร้า
ตัวนี้
กดใส่ตะกร้าตรงไหน
ค่ะ
เร็วๆช้า
เอ้ย น้องลิง
ฮะ
ลิง
โอเค ซื้อให้ลินก็ได้ กดตรงไหน กดซื้อตรงไหน
เบ่งหนู
เออ
เบ่งหนู
กดซื้อตรงไหนล่ะ
ตรงน
ตรงไหนกดซื้อตรงไหน
ี้จึง
โอเค เลื่อนอีก หาอีก
ดึงจึงหนอบัง
แม่เอาขนมปัง แม่เอาขนมปัง
เจ๊
มีไหมขนมปังอ่ะ
มี
แล้วไหนขนมปัง
หนม นี่หนม
ใครจะเอาล่ะอันเนี้ย
หนู
อ่ะเอาก็กดซื้อเลย
เจอ
อ่ะกดซื้อ
เป็น ดูเป็น
อ่ะกดซื้อตรงไหนเร็วๆ
ดูเป็น มี มี
เร็วๆสิ
อี